สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่องผู้หญิงทำสวนนะคะ เช่นกัน
นะครับ วันนี้เราสองคนมี อ่าอยากส่งกำลังใจมาให้กับสมาชิกพี่ๆน้องๆที่เป็นสมาชิกของเราร่วมๆเกือบ สองแสน คนแล้วนะครับ รวมทั้งของช่องผู้หญิงทำสวนด้วยนะครับ ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ เราเองนะครับมีกำลังใจส่งมาให้พี่น้องที่อยู่ทั้งต่างประเทศนะครับ อยู่ทั้งในประเทศไทยของเราเองนะครับ เพื่อที่เราจะฝ่าฟันวิกฤตตัวของโควิดไปด้วยกันนะครับ เป็นเขาเรียกว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นวิกฤตที่แบบ เกิดขึ้นมาโดยที่ ไม่ทันกันตั้งตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของหน้ากากนะครับ อนามัยก็ขาดนะครับ เจลพวกแอลกอฮอล์อะไรต่างๆ ช่วงแรกขาด แต่ช่วงนี้นะครับก็ผลิตขึ้นมานะครับ เพียงพอต่อการใช้ แล้วก็เพียงพอต่อสำหรับการป้องกันโรคแล้วนะครับ จริงๆวันนี้เราเองสองคนนะครับ ทั้งช่องเกษตรพึ่งพาตนเอง แล้วก็ช่องของผู้หญิงทำสวนด้วยเนี่ย ก็จะมีเทคนิคดีๆ ที่มาฝากกันและ ทำให้เราเนี่ยมีสติกลับมานะครับ อย่างผมเอง คุณแอนเองเนี่ยก็ ยังต้องทำงานประจำยังคงต้องออกจากบ้านนะครับ ไม่ได้ล็อกดาวน์ที่ตัวเองจะอยู่ในสวนตลอดแต่จริงๆแล้วเราก็เอาลูกเนาะเอาลูกเอาพ่อแม่มาเก็บกักตัวนะครับ อยู่กลางสวนนะครับ แล้วก็ไม่ให้ออกไปไหนเลย อันนี้คือมาตรการของเราเนาะมาตรการที่หนึ่งแล้วก็ วันนี้เองเราจะมีเทคนิคดีๆที่จะมาแชร์กัน ก็จะมีเดี๋ยวจะให้คุณแอนเล่าในส่วนของการปฏิบัติตัวหลังจากที่กลับไปไปทำงานแล้วก็กลับมาแล้วเนาะว่าเรามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะ เล่าสู่กันฟังเรื่องของการปฏิบัติตัวเวลาผมออกไปข้างนอกนะครับ ผมขอเล่าก่อนนะครับ เวลาของผมเนี่ยเวลาออกไปข้างนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปซื้อเสบียงซื้อของทุกอย่างนะครับ ผมจะพกแอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของอ่าการไปกดเงินนะครับ การที่เราเข้าไปสู่ชุมชนไปสู่ตลาดนะครับ ผมจะสังเกตคนตลอดถ้าตรงไหนที่มีคน ชุกชุม หรือว่ามีคนที่กำลังซื้อของกันเยอะๆ ผมจะไม่เดินเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงเราไม่รู้หรอกว่า คนที่มันอยู่รอบข้างเราที่เขาบอกว่าใช้ social distance คือรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลเนี่ย เราไม่รู้ว่าคนไหนเป็นหรือไม่เป็นเป็นพาหะหรือแสดงอาการหรืออะไรอยู่นะครับเราก็ป้องกันก่อนโดยการที่เราไม่เข้าไปตรงนั้นนะครับพอเขาซื้อกันเสร็จพอมันเริ่มไม่มีคนผมก็จะเข้าไปซื้อผมก็จะไปซื้อตรงที่อื่นก่อนแล้วค่อยวนกลับมา ทุกครั้งที่เอาของมาเก็บรถนะครับแล้วก็จะทำการขับรถต่อนะครับผมก็จะใช้แอลกอฮอล์ที่เตรียมไปเนี่ยฉีด มือนะครับทำความสะอาดทุกอย่างที่เราไปจับมาก่อนที่เราจะกลับมารถ จะไม่พยายามก็คือ จะไม่เอามือนะครับมาโดนบริเวณหน้าหรือมาจับตัวของแมสนะครับซึ่ง ออกจากรถปั๊บผมก็จะใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ พอหลังจากที่ซื้อของกลับมาเสร็จนะครับฉีดแอลกอฮอล์เสร็จแล้วถึงจะทำการเอาแมสออกนะครับแล้วก็ใช้อากาศในรถของเราปกติเพราะว่าอะไรเราอยู่คนเดียวบางทีอยู่กับคุณแอนเนี้ยก็ สองคนของเราเนี่ยก็จะใช้ตรงนี้ได้นะครับอันนี้เป็นการที่ไปซื้อเสบียงเข้าสู่ตลาดเราก็จะมีวิธีการป้องกันแบบนี้เนาะมาฝากอ่ะอันนี้ในส่วนของการ
ใช่
เอาในเรื่องของการปฏิบัติตัวในการทำงานเนี่ยเอามาแชร์ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับว่าหลังจากทำงานแล้วเรามีการปฏิบัติตนยังไงอันนี้ก็เดี๋ยวให้คุณแอนเล่าให้ฟังบ้างเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวขอต่อยอดจากคุณนพก่อนนะคะ เวลาเราออกไปซื้อของด้านนอกเราก็จะออกไปแค่คนเดียวเพื่อลดความเสี่ยงให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกไปนะคะ เราจะไม่เปิด หน้ากากอนามัย ใน ช่วงที่ไม่จำเป็นนะคะ เวลาไปซื้อของเขาก็จะต้องปิดหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ จนกว่าจะกลับมาถึงบ้าน อันในส่วนของแอนนะคะ เป็นเรื่องของ
ไปทำงานแล้วกลับมา
ไปทำงานแล้วกลับมาที่บ้านนะคะ ไปทำงานแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยติดไว้ตลอดเวลาเลยค่ะ ยกเว้นเวลากินทานข้าว เวลากินน้ำอะไรเงี้ย พอเสร็จภารกิจตรงนี้แล้วเราก็ปิดไว้เหมือนเดิม เราจะไม่เปิดนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็รักษาระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ แล้วทุกครั้งที่เรามีการสัมผัสอ่ะ ที่จับประตูหรือประตูลูกบิดอะไรของโรงงานเราถึงแม้เขาจะทำความสะอาดทุกชั่วโมงนะคะ เราก็ต้องไปล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้ง
อืม
อย่างน้อย ยี่สิบ นาทีนะคะ
เออยี่สิบวินาที <laughs> เล่น
ยี่สิบ วินาทีขออภัยค่ะ
โอ้ยี่สิบนาทีนี่เขาเรียกหัวหน้างานแล้วบอกโอ้
ขออภัยค่ะ
คุณแอนแอบไปเล่น อยู่ในห้องน้ำแน่นอน
อ่ะ อย่างน้อย ยี่สิบวินาทีอ่าค่ะถูล้างตามขั้นตอนนะคะ
ยี่สิบวินาทีโอ้โห นี้
ให้ครบ แล้วก็เสร็จแล้วก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ตามลำดับนะคะ ส่วนกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็ต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ แล้วก็นำเสื้อผ้าที่เราใส่ไปจากข้างนอกนะคะ
ถ่ายมาจากข้างนอก
อ่า ใส่มาจากข้างนอก
เล่นมุกตลอด
เอาไปซัก ถ้าพูดถูกเดี๋ยวไม่หานะคะ
เอาไหม
ขอ อภัยด้วยค่ะ ก็เอาเสื้อผ้าที่เราใส่ไปด้านนอกนะคะ กลับมาเราก็ต้องรีบซักเลย ส่วนรองเท้าที่เราใส่ไปข้างนอกนะคะ เราก็พยายาม
ไม่เอาเข้าบ้าน
เอา น้อยที่สุดนะคะ ใส่แค่คู่เดียวพอ แล้วก็ไม่เอาเข้าข้างในบ้านเราก็
แล้วก็ไม่เอาเข้าบ้าน เราวางไว้ที่โรงจอดรถ
เก็บไว้ข้างนอกเลย
เอารองเท้าไปเปลี่ยนไว้ที่โรงจอดรถ
ใช่ เอารองเท้าไปเปลี่ยนไว้ด้านนอกนะคะ ถอดไว้ด้านนอกกลับมาก็เช็ดพ่นแอลกอฮอล์
แล้วก็ วันหยุดอย่างนี้เราก็ อ่าวันนี้ก็แล้ววันหยุดอย่างนี้เราก็ไปตากแดดไว้ทั้งวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าจริงๆไม่ได้ทั้งวันหรอกคุณแอนลืม
ทำความสะอาด ไม่ลืม
จริงๆอ๋อโอเค แล้วก็มีอะไรอีก
ค่ะ เราก็ต้องอาบน้ำ
เนาะอาบน้ำ
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่จะเข้ามาด้านในสวน เพราะว่าของเรามีห้องน้ำอยู่ด้านนอก
อาบน้ำสระผม ให้บ่อยขึ้น อ่าสระผมอาบน้ำสระผม
ใช่ เปลี่ยนชุดใหม่ทั้งชุดเลย
อ่า บางทีเราก็เขาเรียกว่ากลัวนะครับ กลัวจนแบบว่า เออ เราป้องกันไว้ก่อนบางทีอาบเฮ้ยสบู่รอบนึงนะสบู่ที่อะไรนะฆ่าเชื้อเป็นพวกสบู่ฆ่าเชื้อพวกไอเดสตองเดสตองนะเราก็ฟอกไปนะรอบแรกแล้วก็อาบอีกรอบนึงก็เป็นสบู่ทั่วไป คือกลัวครับ ไม่รู้ว่าโรคเพราะว่าเรามีลูกเนาะเราลูกน้อยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาติดกับเราไหมเราก็
สบู่ฆ่าเชื้อที่ว่าเหม็นเรายังต้องทนใช้อะค่ะ
สะ เราต้องทนใช้นะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์นี่ฉีดกันเลยเรียกว่า
ใช่ ฉีดจนมือเปื่อย
มือเปื่อย ครับ ก็เราทำความสะอาดเล่าสู่กันฟังก็มีวิธีการดูแลนะครับ หลังจากไปทำงานสำหรับคนที่ออกไปภายนอกไปซื้อของก็มีเทคนิคมาฝากกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนาะที่เราทำกันอยู่เป็นประจำจริงๆไม่เกี่ยวกับในช่วงโรคระบาดหรืออะไรนะครับ ก็เราทำกันมานานแล้ว แล้วก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่คิดว่าน่าจะทุกคนเอาไปทำกันได้เนาะก็พูดกันถึงเรื่องของการสวดมนต์นะครับ ในช่วงของตอนก่อนนอนนะครับ ทุกวันเราก็มีบทสวดมนต์มาฝาก จริงๆนี่เราไปดูมาจากของอะไรนะ อาจารย์เรนนี่นะครับ ช่องส่องผีนะครับ ถ้าเกิดใครเคยดูช่องส่องผีก็คือจะรู้จักอาจารย์เรนนี่มาจากนั้น จริงๆอาจารย์เนี่ยก็ดังมานานแล้วแหละ แต่ที่มาดังแล้วทุกคนรู้จักกันก็คือมาจากช่องส่องผีนะครับ ก็มีตัวของบทสวดมนต์ที่เอามาฝากนะครับ จริงๆตัวนี้เองนะครับ เป็นบทสวดมนต์ที่ดี แล้วก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีไปไปในทางที่ดี ถ้าเกิดใครปฏิบัติตามที่อาจารย์เขาบอกนะครับ แล้วก็ที่เราทำกันสองคนนะครับ ก็เห็นได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันจากเดิมนี่แบบคนใส่ร้ายป้ายสีตลอดนะ คนที่คิดไม่ดีไม่หวังดีกับเราเนี่ย เห็นผลมากครับสำหรับการที่พอเราสวดแบบนี้นะครับเขาทำอะไรเราไม่ได้สุดท้ายเขาไปใส่ร้ายหรืออะไรเนี่ย เราไปติดตามไปรู้ข่าวเขามาเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสงสารมากนะครับ เพราะว่าความที่เขามาใส่ร้ายเราเนาะมันก็กลับไปหาเขาเองนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไร เพราะว่าอะไรเราคิดดีทำดีกันอยู่เสมอ วันนี้ก็มีบทอะไรมาฝากนะครับ
บทสวดมหาจักรพรรดิค่ะ
อ่ามามาหาหลวงปู่ดูนะครับ ก็เดี๋ยวให้เซิร์ฟเซิร์ฟอ่าขึ้นต้นด้วยว่าอะไรอ่าตากล้องต้องเนี่ยเขาเรียกตากล้องสวดเป็นขึ้นต้นว่าอะไรนะครับ
โอ้ยไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะสวดให้ฟังนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม
นะโมพุทธายะ
อ่า
โอ้จะสวดเลยเหรอคะ
อ่าสวดให้ฟังเล่นๆให้ก็แบบว่า เดี๋ยวเผื่อแบบใครไปหามาฟังก็คือนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณเนี่ยนะครับ เวลาใครสวดก็คือว่าถ้าอย่างน้อยเนี่ย วันหนึ่งเนาะสามครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็แผ่เมตตานะครับ
ค่ะ
ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับดวงวิญญาณต่างๆ ที่ติดตามตัวเราอยู่หรือเป็นวิญญาณที่เขาแบบว่าไม่ได้รับเขาเรียกว่าอะไรไม่มีคนไปทำบุญให้เขาเนี่ยเราก็อุทิศส่วนกุศลตรงนี้ไปให้เขาได้นะครับ เพื่อให้เขาไปปรับภพภูมิ บอกเลยครับว่าเราทำกันมาแล้วคิดว่ามันดีนะครับ แล้วก็เอามาทำให้เราเนาะมีสติมากขึ้นในช่วงสถานการณ์แบบนี้ยังไงก็
ใช่ค่ะพี่
ขอให้ทุกคนเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็คือวิกฤตโควิดเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าทั่วโลกเนาะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ
ใช่
ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นมันไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ อย่าเจ็บ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ แล้วก็ใครที่ยังติดตามเราอยู่ก็ดูวิดีโอนี้เพื่อ เขาเรียกว่าดึงสติกลับมานะครับ เราก็เคยสติแตกมาก่อนแล้วคือโอ๊ยกลัวกลัวไปหมดทุกอย่างนะครับ ก็ หลังๆมาแล้วก็เขาเรียกว่าดึงสติกลับมาได้ ก็กลับมาอยู่ในชีวิตประจำวันปกติ แล้วก็ ยังทำงานกันอยู่นะครับ ก็เรายังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร work work at
Work from home
work from home ก็คือเรายังไม่ได้ทำก็ยังคงต้องไปทำงานเพื่อ หาทุนในการที่ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ
ค่ะ
อ่าแต่กล้องมีอะไรฝากไหมครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันก็สู้ๆค่ะ
อ่า วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืน แล้วก็
ช่องผู้หญิงทำสวนค่ะ
อ่า ก็เราจะเห็นวิดีโอนี้ที่เขาเรียกว่าเอามาเป็นกำลังใจ ในช่วงของวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับ ก็วิดีโอนี้จะอยู่สองช่องเลยเนาะช่องผู้หญิงทำสวนด้วยแล้วก็ช่องเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนด้วย
ค่ะ
วันนี้ผมขอเป็นคนปิดวิดีโอแล้วกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเราสองคนนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมสมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอดีๆที่จะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ